อ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ สวัสดีชาว EFM ค่ะบ่าย3 โมงกว่าๆแบบนี้นะคะ เราปิดท้ายกันที่รักษาสิทธิ์ สิทธิ์ของเราเราต้องรักษา แต่สิทธิ์ที่สำคัญที่จะต้องรักษามันก็มีหลายสิทธิ์เหลือเกินหนึ่งในนั้นคือสิทธิ์ในการที่คุณจะดูแลแล้วก็รักตัวเองด้วยนะคะ นี่คืองานของดาเอนโดฟินค่ะ คุณผู้ฟังใครที่ ขอเพลงต่างๆเอาไว้แล้วทยอยทยอยเปิดสำหรับชั่วโมงแรกกับ playlist ของเราคือ ฉันคือนักสะสมความเศร้าค่ะ คุณล่ะคะเป็นคนหนึ่งที่สะสมไหมคะความเศร้า
ไม่เลยครับ
คุณกวงคุณไม่สะสมเหรอ
ไม่สะสมฮะไม่รู้จะสะสมไว้ทำไม
หรือคุณไม่รู้ตัว จริงๆ เราควรจะคลายความเศร้าออก เราเรียนรู้รับรู้แต่ไม่ต้องกอดมันไว้ถูกไหม
ใช่ใช่
ความสนุกก็ไม่ต้องกอด เรียนรู้รับรู้แล้วก็ทิ้งเหมือนกัน
ใช่
เพราะทั้งสองอันกอดไว้ก็ประสาทเสีย
ถูก
ใช่ป่ะ เดี๋ยวจะบ้าคลั่งกับความ สนุก หรืออีกอันก็บ้าคลั่งกับความเศร้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาแค่รับรู้แล้วก็จากไป เพราะเดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะคะ
ใช่ ครับ
คนใหม่เขาดูแลอยู่ค่ะ คิดแต่ไม่ถึงนะคะ คนที่แสนธรรมดา medium rare นะคะ ของน้องอะตอม และปิดท้ายที่รักษาสิทธิ์ค่ะบ่าย3 โมงกว่าๆของวันอังคารนะคะ วันอังคารที่ 23 ถูกไหม
ถูกครับ
นี่คือ 23 พฤษภาคมนะคะ มีทั้งวันคล้ายวันเกิดคนนั้นคนนี้ เป็นวันอังคารสำหรับบางคน หรือเป็นวันที่หลาย ๆ คนอาจจะกำลังตัดสินใจและ เจออะไรบางอย่างที่แตกต่างจากทุกวัน คุณรู้สึกอะไรอย่างไรนะคะ แน่นอน Application ATIME FUNGFIN สำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะส่งข้อความมาพูดคุยกัน เชิญได้เลยนะคะ แล้ววันนี้มาถึงปุ๊บ โอเคล่ะ นอกจากขอเพลงของด้อมของเขาแล้วนะคะ เราก็ต้องยอมรับมันจะมีการขอเป็น บางคนก็จะขอวันนี้จะขอเพลงนั้นวันนั้นจะขอเพลงนี้ แต่บางคนก็จะมีอยู่ ตอนเนี้ยเหมือน copy paste อยู่ เพราะว่าเรารู้ว่าอันเนี้ยช่วงเนี้ย
ครับ
เมนเราโปรโมทเพลงอะไร เราก็ไปเต็มที่
อ่าใช่ใช่
หรือบางคนก็ล่วงหน้ามาเลยว่าเดี๋ยววันที่ 25 ฝากเปิดเพลงนี้ด้วยนะคะก็เต็มที่กันไปนะคะ25 มาถึงทีนะคะ วันนี้ 23 พี่ยังจะลืมแล้วเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่เปิดแต่จำไม่ได้หรือเปล่ากวง
นั่นน่ะสิ
นะคะ มีข้อความของคุณผู้ฟังมีความสงสัยว่า พี่อ๋อมครับ ผมทำตัวยังไงดีครับ
ครับ
วันนี้พาคุณแม่ไปพบหมอ แต่ดันตรวจเจอโควิด มีอาการแค่ไอ ส่วนผมไม่มีอาการอะไร swab แล้วก็ขีดเดียวครับ ฟ้าทะลายโจรควรทานตอนไหนครับพี่อ้อม เงียบกริบ ผมซื้อคามิโลซานเอ็มถูกต้องแล้วครับ เพราะมันจะช่วยเรื่องไอครับ กับพวกยาแก้แพ้พารา ฟ้าทะลายโจรติดมาไว้กินครับ ดีครับ เพราะว่ายังไม่ได้เป็นครับไม่ต้องกิน
อืม
คือประเด็นเนี่ยเขาบอกว่าโควิดเนี่ย ถ้าไม่ได้เป็นกินยากันก็ไม่ได้ช่วย
ไม่ช่วยครับ
มันต้องกินเพื่อรักษาเพียงแต่ต้องรักษาทันทีถ้าตรวจเจอ ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าอันนี้ไม่ใช่หมอนะคะ แต่ในเมื่อคุณผู้ฟังถามอ้อม อ้อมก็จะตอบแบบเท่าที่เข้าใจ คือทำไมคุณผู้ฟังไม่ถามหมอ
อืม
ข้อที่หนึ่งสองเมื่อไม่ได้ถามหมอ อ้อมตอบว่า
ครับ
ที่สำคัญหนึ่งคุณแม่อยู่ที่เดียวกับเราหรือเปล่า
อืม
ถ้าคุณแม่อยู่ที่โรงพยาบาลอ่ะเราก็กักตัวอยู่บ้าน แต่ถ้าคุณแม่ป่วยในระดับที่ไปหาหมอธรรมดา ป่วยเป็นโควิด แต่อาการไม่ได้เยอะ และโรคอื่นไม่ได้ทำให้ต้องแอดมิด
แล้วหมอให้กลับบ้านได้
ก็อยู่บ้านด้วยกัน นั่นแปลว่าคุณผู้ฟังสามารถอยู่บ้านโดยใส่แมส เพราะว่าคุณแม่ถ้าไม่สบายเนี่ยเอาจริงๆอันนี้ก็ต้องให้ผู้ใหญ่เป็น priority ถ้าเขาไม่สบายเขาหายใจไม่สะดวก เขาอาจจะใส่แมสไม่ไหว เราอะคือคนที่ต้องใส่แต่แยกห้อง แยกห้องอยู่กันคนละโซน แล้วทำอาหารทำอะไรแล้วเอาไปให้เขาแล้วก็เก็บออกมา เพราะตัวเราเรายังไม่เป็นนี่ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นฟ้าทะลายโจรหรืออะไรคุณผู้ฟังไม่ได้ไม่มี
ไม่ต้องกิน
คุณผู้ฟังไม่เป็นอะไรเป็นแค่ไอ ถ้าเป็นแค่ไอคุณก็คามิโลซานอ่ะคุณก็ทีละ2 puff วันละ3หน เท่านั้นเอง ถ้าคุณไม่ได้มีอาการอื่นนอกจากไอและวันนี้ยังแค่ขีดเดียวนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่2ขีด โอเค ค่อยเริ่ม ไอ้พวกยาแก้ปวดลดไข้ที่มันต้องกินตามอาการ
ก็กินไปตามอาการ
แต่ถ้าตอนนี้มีแค่ไอ ถ้าไอปุ๊บคามิโลซานเอ็มอันนี้จริง ๆ ดิฉัน เป็นเพื่อนของเขาอะค่ะ
อืม
ดิฉันเป็นผู้ใช้จริง
อา
และดิฉันก็แบบว่ามี paper ของเขาว่าดิฉันจำได้ว่าทีละ2 puff
อา
วันละ3ครั้ง
ใช่
มันจะช่วยอาการเจ็บคอ
ใช่ครับ
แต่อย่างอื่นคุณผู้ฟังลองสังเกตตัวเองว่ามีไข้ไหมลองวัดดูแต่อย่ากังวลนะคะ เพราะบางครั้งความกังวลจะส่งให้เราป่วยเหมือนป่วยหลอกได้เหมือนกันในบางขณะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะที่ฉันเคลียร์ทีละเรื่องนะคะเพราะมาถึงข้อความฟึดฟัดมาก ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยและท้อกับหลาย ๆ เรื่องที่เข้ามา แต่เรื่องคิดสั้นไม่มีในหัวผมนะครับอ่ะสบายใจไปเปราะหนึ่งถูกไหมแต่อยากขอไม่รับรู้เรื่องอะไรอีกต่อไปประโยคนี้ก็น่าเป็นห่วง แต่ก็เข้าใจนะบางทีมันไม่ใช่ถึงกับแบบคิดสั้นนะ แต่มันแบบบางทีก็รู้สึกว่าไม่อยากรู้อะไรแล้วเพราะมันไม่ไหวหนักเกินจะแบกถูกปะ
ครับ
เข้าใจทุกอย่างเลยคุณผู้ฟัง เพราะบางทีเราก็เคยมีนะ เราเคยมีวันที่เราแบบ ไม่ได้อยากจะทำร้ายตัวเอง แต่อยากหลับ แต่ไม่ใช่จะไม่ตื่นนะ แต่ขอตื่นมาแล้วเรื่องเคลียร์ได้ไหม คือถ้ามันมีเวทมนต์สักอันหนึ่งอะเนาะอยากตื่นมาแล้ว reset ป่ะพี่ควง เนาะว่าแบบ reset ให้ทุกอย่างแบบปกติอะ
ใช่ๆ
แต่ไม่ได้อยากหนีไปไหนนะ อยากขอกำลังใจอยากฟังเพลงได้ครับ เดี๋ยวจะเปิดให้นะครับ รอสักครู่ เดี๋ยวเปิดให้ครับ คุณอ้อมครับ วันก่อนผมได้งานทำบุญบ้านเพื่อนของแฟน เขานั่งคุยกันสนุกสนานมาก เราเองนั่งน้ำลายบูดตั้งแต่หลังพระฉันเพลหลังพระฉันเพลก็ราวๆเที่ยงอะ จนเคารพธงชาตินั่นก็6 โมงเย็น6 ชั่วโมงเลยเหรอ ตอนเย็น <laughs> 6 ชั่วโมง อยากถามคุณอ้อมว่าถ้าเป็นคุณอ้อมจะทำอย่างไรให้ไม่รู้สึกเบื่อ คุยแต่เรื่องสมัยมัธยมวีรกรรมต่างๆ แฟนก็คงอยากให้เราร่วมฟังใช่ไหมแต่บางทีถ้าเราร่วมไม่ไหวแล้วมันก็ดูเราไม่จอยใช่ป่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะดูว่า เพราะถ้าเราลุกออกเราจะดูเป็นแฟนที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์ แต่ถ้าแฟนเราไม่ลุกออกแล้วมันไม่เหลือบ่ากว่าแรงคุณผู้ฟัง ขอปลีกตัวไปร้านกาแฟไปซะเลย บอกเฮ้ยใช้เวลาเลย เธออยู่กับเพื่อนให้เต็มที่ เธอไม่ต้องห่วงเรา เธอคุยไปเลย เราจอยแต่เราอยากออกไปตรงร้านกาแฟตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเราเดินกลับมานะ เดี๋ยวเราหรือเรากลับมาตรงนี้เธออยากอยู่ถึงกี่โมง เธอใกล้กลับเธอบอกเรา แต่นั่งอยู่กับเขาสักพักก่อน ถูกปะ
ใช่ครับ
คือเขาก็ต้องเข้าใจเราเหมือนกันนะ
ใช่ๆๆ
คือต่างคนต่างก็ต้องเข้าใจกันเพราะว่าการเป็นแฟนกันไม่ได้แปลว่าต้องจอยวีรกรรมเดียวกันแต่ถ้าทำได้ทำ
ใช่ ถาม
ถ้าไม่ไหว
วิธีส่วนตัวได้อืม
ก็อาจจะทนครั้งนี้แล้วบอกเขาไว้ครั้งหน้าเพราะครั้งนี้มันทำอะไรไม่ได้อาจจะต้องบอกว่าสมมุติถ้ามีไปเจอเพื่อนอีก
อืม
เป็นไปได้ไหมว่าเรานั่งอยู่แป๊บนึงแล้วเราออกตัวรู้กันว่าเรามีธุระเราขอตัวออกไปแถวนี้
อืม
ไม่ใช่ว่าเราไม่จอยนะแต่เราจอยยาวไม่ไหวแต่เราออกไปตรงนี้แต่เราให้เวลาโดยที่ไม่เร่งรัดเขาหรือเปล่า
อืม ใช่
การที่เราไม่จอยไม่ได้แปลว่าเขาต้องเสียเวลาแบบอดใช้เวลากับเพื่อนอะใช่ป่ะพี่กง
ใช่ต้องคุยกันแหละหลักๆผมว่าเรื่องเนี้ยอืม
เอาวันนี้เป็นดีนะที่เหตุนี้เกิด
อืม
เราจะได้รู้และมันเป็นเหตุเกิดที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่ามันชัดเจน
ใช่
เขาจะได้รู้ว่า6 ชั่วโมงบางทีถ้าเขาอยู่กับเพื่อนขนาดนั้นแล้วไม่ได้มีเรื่องที่คนอื่นเข้าถึงอ่ะมันก็อาจจะนานเกินไป
เข้าใจนะบางทีเขาอาจจะอยากให้เราเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกับเพื่อนของเขาอะ
บางทีก็เป็นไม่ไหวปะ
ใช่แต่ถ้าเราลองแล้วอะมันรู้สึกว่าเฮ้ย
ไม่ได้ต้องบอก
ไม่ได้ก็บอกคุยกัน
6 ชั่วโมงบางทีเราก็ฟังไม่ไหว
คุยกันใช่
รักให้ตายก็ขี้เกียจ
เออ
ฉันไม่ใช่มีความอดทน
ใช่
เนอะปะ
อืม
เขาก็คือบางทีมันเป็นวีรกรรมในกลุ่มมันก็สนุกกันเองอะ
อืม
คนนอกนึกไม่ออก
ใช่ๆบางทีเราก็นั่งเหวอไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันก็คนละสิ่งอะ
ใช่ครับ
เรานึกภาพโรงเรียนเขาไม่ออกหรอกว่าโรงเรียนเขาถนนตรงไหนอะไรตรงไหนแล้วเขาเพิ่งไปแบบ
อืม ใช่ๆ
คือเราก็ดีใจกับเขานะที่เขาสนุก
อืม
แต่ปล่อยให้เราไปสนุกในโลกของเราบ้างไง
ใช่ๆๆ
ใช่ป่ะแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ได้บอกว่าสิ่งที่อ้อมกับกวงคิดถึงมันจะตรงกันมันจะถูกต้องนะคะ
ใช่ครับ
มันเป็นแค่อีกทางออกหนึ่งว่าครั้งนี้ไม่ต้องไปโกรธไปอะไร
อืมใช่
และเหตุเกิดขึ้นและดีเสมอมันจะทำให้เราได้มีโอกาสพูดคุยกัน
ใช่ครับ
นะคะคนเรารักกันมันไม่ได้แปลว่าต้องยอมชนิดที่ ผิดถูกไม่รู้และยอมทั้งหมด ความรักที่แข็งแรงมันควรจะเป็นตามเหตุและผล บางครั้งมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจ แต่มันคือการปรับเพื่อให้ไปด้วยกันได้ในขณะเดียวกันก็มีขอบเขตที่ตัวเราก็ไม่อึดอัดนะคะอ่ะมาคุณผู้ฟังทยอยเปิดเพลงกันไปนะคะและแน่นอน playlist ของเราในช่วง2เบรก2มีอะไรเดี๋ยวติดตาม
EFM Shock News.
แฟนคลับช็อกนักร้องดังแขวนไมค์แล้ว เหตุเพราะขี้เกียจถือเมื่อยแขน
EFM Shock News.